เดีย
รู้จักกันเหรอคะ
อ๋อ เขาเป็นเพื่อนเก่าผมนะครับ พอผมรู้ว่าเขาเป็นพริตตี้เนี่ยผมก็เลยเลิกคบ
รู้จักกันด้วยเหรอ
รู้จักดีเลย
แต่เขาเป็นพริตตี้ขายเรือนร่างนะคะ
เชิญคุณกลับไปเลยค่ะ
ไม่ต้องไล่ฉันก็ไป
ยิ่งเขาดูถูกเรา เราต้องยิ่งเข้มแข็ง
ซื้อข้าวมาปะ
ซื้อ
ไปแกะมาให้ฉันกินหน่อยสิฉันหิว
ขอพักแป๊บหนึ่งไม่ได้หรอ วันนี้ยืนตั้งแปดชั่วโมงเลย
ฉันบอกว่าไปแกะมาให้ฉันกินหน่อยฉันหิว
ได้แล้ว
เงินนะ
วันก่อนก็เพิ่งให้ไปไม่ใช่หรอ
ก็ ฉันโอนไปให้แม่หมดแล้ว
แล้วเมื่อไหร่คุณจะพาฉันไปพบแม่ของคุณล่ะ หรือว่าคุณไม่เคยคิดจะพาฉันไปพบแม่คุณเลย
ฉันไม่ว่างไง ว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวก็พาไปหาแม่เองแหละ
หยุดโกหกสักที ฉันได้ยินที่คุณคุยกับแม่คุณเมื่อเช้าหมดแล้ว
แม่ครับ โอ้ยแม่ แม่อย่าโวยวายได้ไหมเนี่ย คนอย่างผมเนี่ยจะเอาพริตตี้มาทำเมีย โธ่ ที่อยู่ด้วยเนี่ยมันหาเงินเก่งต่างหากแม่ แต่ถ้าจะให้แต่งงานด้วยเนี่ย ไม่มีทางหรอก แค่นี้ก่อนนะแม่
คุณอยู่กินกับฉัน แบมือขอเงินฉัน แต่คุณมาดูถูกอาชีพที่ฉันทำ ทั้งๆที่คุณหาเงินสู้ฉันไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
ก็ฉันไม่ได้ขายตัวเหมือนเธอนี่
ถ้าฉันขายตัว งั้นคุณก็เป็นแมงดาสิ
เดียมึงด่ากูเหรอ
ทำไมฉันจะไม่รู้ ว่าคุณไม่เคยให้เกียรติฉันเลย ที่ฉันทนอยู่ เพราะว่าฉันรักคุณ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ว่าความรักมันทำให้คนตาบอด ในเมื่อคุณไม่เคยเห็นค่าฉัน เราก็เลิกกันเถอะ
จะเลิกก็เลิกไปเลยเว้ยใครมันจะไปอยากคบพริตตี้ที่ใช้เรือนร่างหาเงินวะ
คอยดูนะ ฉันจะมีชีวิตที่ดีขึ้นให้ได้
จะไปไหน
ก็ไปจากที่นี่ไง ต่อไปนี้คุณก็จ่ายค่าห้อง ค่าน้ำค่าไฟเอาเองแล้วกัน
ไปก็ไปเลยเลยอย่ากลับมาด้วย โถ่ย เดียไม่อยู่ เงินที่ไหนใช้วะเนี่ย เฮ้ย ขอบคุณมากนะคุณดีมที่วันนี้คุณยอมมาเดทกับผม
ค่ะ
เดีย
รู้จักกันเหรอคะ
อ๋อ เขาเป็นเพื่อนเก่าผมนะครับ พอผมรู้ว่าเขาเป็นพริตตี้เนี่ยผมก็เลยเลิกคบ ไงเดีย ไหนบอกว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ทำได้แค่นี้เหรอ
อืม เราไปกินร้านอื่นกันเถอะค่ะ
ครับ
ยิ่งเขาดูถูกเรา เราต้องยิ่งเข้มแข็ง เราต้องพยายามให้มากกว่านี้ เทอมนี้ต้องเก็บ ยี่สิบเอ็ด หน่วยกิตให้ได้ สักวัน ฉันจะมีร้านเค้กให้ได้ รับอะไรดีคะ
เอ่อพี่สาวผมเขาฝากมาซื้อไอ้ตัวเค้กที่เป็นเค้กขึ้นชื่อของทางร้านเนี่ยครับ
อ๋อ ชีสเค้กหน้าไหม้ค่ะ รับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อืม น่ากินทุกอย่างเลยนะครับนี่คุณทำเองเหรอ
ทำเองค่ะ
งั้นผมเอา อันนี้กับอันนี้แล้วกัน
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ครับ
เอาไอ้กัน นี่แกมาซื้อขนมร้านนี้เหมือนกันเหรอวะ อร่อยปะวะ ฉันกะว่าจะซื้อไปให้แฟนฉันเหมือนกันเว้ยเห็นเขาบอกว่าร้านนี้เปิดใหม่รู้ทางน่ากินเนาะ
อืมร้านนี้อร่อยหลายอย่างเลยนะพี่สาวฉันซื้อให้ฉันกินอยู่บ่อยๆอ่ะที่สำคัญเจ้าของร้านเขาทำเองด้วย
โอ้ดีจัง
ได้แล้วค่ะ
นี่คุณเป็นเจ้าของร้านนี้เหรอ
รู้จักกันด้วยเหรอ
<laughs> รู้จักดี รู้จักดีเลยผู้หญิงคนนี้เขาเป็นแฟนเก่าฉันเองพริตตี้เงินแสน แต่ฉันก็ไม่รู้ว่ามีเสี่ยที่ไหนมาเป็นสปอนเซอร์เปิดร้านนี้ให้หรือเปล่า
ถ้าจะมาหาเรื่องกันเชิญคุณกลับไปเลยค่ะฉันไม่ต้อนรับ
ไม่ต้องไล่ฉันก็ไปเพราะไม่อยากอยู่ให้สนิทติดตัวเหมือนกันเว้ย
ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ
ถึงฉันจะเคยเป็นพริตตี้ แต่ฉันก็ไม่เคยขายตัว ฉันพยายามทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ตั้งใจเรียนจนจบปริญญาตรี ทำงานเก็บเงินจนเปิดร้านนี้ได้ แต่อดีตมันก็ตามมาหลอกหลอนฉันอยู่ดี
เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำเถอะครับ อย่าไปสนใจคำพูดร้ายๆของคนอื่นเลย
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับร้านอาหารนี้อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ ครั้งหน้าพามาอีกนะคะ
ขอคุยด้วยหน่อย
คุณดิมครับเดี๋ยวคุณไปรอผมที่รถก่อนนะครับ
ค่ะ
ที่แกทำเมื่อเช้า แกใจร้ายกับแฟนเก่าแกมากนะ
ไงวะ แกคงหลงเสน่ห์อย่างนั้นไปแล้วใช่ปะ นอนกับมันไปแล้วใช่ไหม เฮ้ย
หยุดนะ หยุด คุณมาชกแฟนฉันทำไมอ่ะ
ก็ไอ้นี่เป็นผัวใหม่นางพริตตี้แฟนเก่าผมไง นางพริตตี้ขายตัวนั้นคงใส่ร้ายผมไว้เยอะมันก็เลยคลั่งแบบนี้ไง
นัดคะ คุณไปล้างหน้าล้างตาที่ห้องน้ำก่อนเถอะค่ะ ขอโทษนะคะ คุณเป็นแฟนใหม่ของพริตตี้คนนั้นเหรอคะ
เขาไม่ได้เป็นแฟนผม แต่ถ้าเขายอมเป็นผมก็คงจะดีใจมาก
แต่เขาเป็นพริตตี้ขายเรือนร่างนะคะ คุณรับได้เหรอคะ
คุณอย่าเอาคำว่าพริตตี้ มาปนกับเด็กที่รับงานเอ็นสิครับ แต่ถ้าคุณจะเชื่อคำพูดของไอ้นัทมันก็เรื่องของคุณ แต่ก็ต้องขอบคุณคุณนะ ที่สอนให้ผมได้รู้ว่า คนประเภทเดียวกัน มักจะคบกันได้ แล้วคุณกับไอ้นัท ก็เป็นผู้ที่ชอบดูถูกคนอื่นเหมือนกันซะด้วย
นัทคะ วันนี้คุณไม่ต้องไปส่งฉันที่บ้านหรอกค่ะ พอดีฉันมีธุระต่อ
โอเคครับ พอดีผมมีธุระเหมือนกันนะ งั้นพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะครับ
ค่ะ
แกทำให้ฉันโดนต่อย แกต้องรับผิดชอบ คิดว่าจะเปิดร้านแค่แล้วชีวิตจะดีขึ้นงั้นเหรอ ฮะ
ทำไมคะ อิจฉาที่ฉันทำชีวิตให้ดีขึ้นได้ในขณะที่คุณย่ำต๊ออยู่ที่เดิมงั้นเหรอ เมื่อก่อนหาเงินไม่พอใช้ต้องแบมือขอเงินฉัน ตอนนี้แบมือขอเงินใครล่ะคะ แฟนไฮโซของคุณคนนั้นเหรอ
แต่ฉันก็หาแฟนไฮโซได้ดีกว่าแกก็แล้วกันเลย เดี๋ยวแกทุกอย่างเว้ย
ดีใจด้วยนะ ที่หาแฟนรวยได้ แล้วคุณจะมายุ่งวุ่นวายกับฉันทำไม
ก็แกทำตัวหน้าหมั่นไส้ไง คิดว่าร้านนี้จะไปรอดเหรอวะ เดี๋ยวฉันจะทำให้มันเจ๊งให้ดู อืม
นี่เดี๋ยวคุณอย่านะ
นัท คุณจะทำอะไรอ่ะ
จริง
นี่คุณเลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมคุณยังมาตามราวีเขาอีกอ่ะ นี่ถ้าเกิดว่าเราเลิกกัน คุณก็คงทำแบบนี้กับฉันใช่ไหม
ดีม ผมไม่เลิกกับคุณนะดีม ผมรักคุณนะ
คุณไม่ได้รักฉันหรอก คุณเห็นฉันเป็นแค่ผู้หญิงที่รวย แล้วก็สามารถควงไปไหนได้โดยที่ไม่ต้องอายใคร ฉันจะบอกอะไรคุณให้ ฉันเกลียดผู้ชายแบบคุณที่สุด เราเลิกกันเถอะ
ดีม ฟังผมก่อนดีม ดีม เดี๋ยวดีม ดีม
ผมว่าผู้หญิงที่ตาสว่างแล้ว เขาไม่กลับไปคบกับผู้ชายเลวหรอกครับ
ถึงนัดเขาจะเลว แต่ก็ต้องขอบคุณเขานะคะ
ยังไงครับ
เพราะคำดูถูกของเขาในวันนั้น เป็นแรงผลักดันให้ฉันมีชีวิตขึ้นได้ในวันนี้ค่ะ
ดีใจด้วยนะครับ ที่คุณหลุดพ้นจากเขามาได้ และทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้
จงเอาคำดูถูกของคนอื่นมาเป็นแรงผลักดัน แต่ที่สำคัญตัวเราเองนั้นต้องไม่มีวันดูถูกตัวเอง
คุณอยู่กินกับฉัน แบมือขอเงินฉัน
ฉันพยายามทำชีวิต
ต่อไปนี้คุณก็ขัง
โอเค
สี่สามสอง ห้าสี่สามสอง ห้าสี่สามสอง
จงเอาคำดูถูกของคน